สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผม Champ Peerapol ครับหากพูดถึงนะครับประเทศที่โรแมนติกที่สุดอิตาลีคือคำตอบคุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูชอทเด็ดกีฬานั่น เดี๋ยวแชมป์พาชิลฮะ สถานที่เที่ยวที่ดังที่สุดสวยที่สุดและทำตังมากที่สุดที่อิตาลีเราจัดไป หากคุณมาที่อิตาลีสองสิ่งที่ต้องทำก็คือ 1. ทานช็อกโกแลตครับเพราะเข้มข้นเร้าใจเนียนลิ้นมาก 2. คุณต้องมาสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังที่สุดที่หนึ่งของอิตาลีน้ำพุเทรวีฮะเป็นน้ำพุที่ใหญ่ที่สุดของกรุงโรมหรือว่าเมืองหลวงของอิตาลีความสูงนี่เกือบ30 เมตรความกว้างเกือบ50 เมตรแล้วก็เนื่องจากเป็นน้ำพุที่ดังที่สุดในโลกปีปีหนึ่งต้องใช้งบมากกว่า50 ล้านบาทในการบำรุงรักษานะครับธรรมเนียมที่นี่ก็คืออธิษฐานขอพรแล้วใช้มือขวาโยนเหรียญข้ามไหล่ซ้ายแต่นี่โยนสไตล์ไทยผสมอิตาเลียนครับคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะวันวันหนึ่งเนี่ยเก็บตังค์ในน้ำพุได้เกือบ 150,000 บาทแล้วก็แน่นอนครับมีคนพยายามมาขโมยเงินทุกวันหลายคนบอกผมว่าโยนเหรียญที่นี่แล้วจะเจอความรักที่งดงามนะครับแต่ชาวอิตาเลียนหลายคนก็บอกว่ามันเป็นความเชื่อที่ถูกโฆษณาเพื่อหาวิธีทำเงินมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วความรักความสำเร็จความสุขนั้นคงไม่เกิดขึ้นจากการโยนเหรียญเท่านั้นฮะมันเกิดจากตัวเราฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะคนโยนเอามันอย่าจริงจังฮะพี่น้อง วัฏจักรของชีวิตก็คือสิ่งที่แน่นอนคือความไม่แน่นอนปีใหม่ก็ต้องเกิดอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะในวงการกีฬาเก่าไปใหม่มาคนนี้ย้ายเข้าคนโน้นย้ายออกนะครับซึ่งช็อตเด็ด ที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณจะย้ายไปสโมสรใดสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าคุณอยู่กับทีมใดนานพอทีมทีมนั้นก็ควรจะให้เกียรติกับนักกีฬาฮะในวงการฟุตบอลก็จะมีการจัดฟุตบอลนัดพิเศษนักกีฬาฟุตบอลได้เดินรอบสนามขอบคุณแฟนๆนะครับแต่ในวงการแข่งรถก็มีช็อตเด็ดการอำลาที่ไม่ธรรมดาวันนี้เราจัดไปฮะงานอำลาของฟิลิเป้ แมสซาที่ อิตาลี ฟิลิเป้ แมสซานักขับรถแข่งชาวบราซิเลียนขับให้ทีมเฟอร์รารี่มาเกือบ10 ปีคว้าแชมป์11 รายการนะครับแต่ปีนี้จะไม่อยู่กับเฟอร์รารี่แล้วเฟอร์ก็เลยมีการจัดงานเลี้ยง gala dinner งานนี้เป็นงานสำคัญมากครับคุณจะต้องถูกเชิญจากเฟอร์รารี่เท่านั้นและก็เนื่องจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นเป็นผู้สนับสนุนหลักในการแข่งขันของเฟอร์รายการชอทเด็ด กีฬาแชมป์ของช่อง 3 ก็ถูกเชิญให้ไปร่วมงานนี้ด้วยนะฮะช็อตเด็ดในงานก็คือมอบรางวัลให้นักแข่งอนาคตไกลหนึ่งในนั้นคนซ้ายสุดฮะคุณภาสินนี่เป็นคนไทยนะฮะเป็นแชมป์เฟอร์รารี่แห่งทวีปเอเชียและได้เวลาสำคัญครับแมสซ่าขับรถขึ้นมาบนเวทีใส่สูทอย่างหล่อและกล่าวอำลาทีมอย่างเป็นทางการนี่แหละครับซุปเปอร์สตาร์ของค่ำคืน พรุ่งนี้ 16:45 น.จัดไป Exclusive Interview เปิดใจนักแข่งพันล้านฟิลิเป้ มาซา